สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้จะชวนคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบ iPhone มาทำการเปลี่ยนชื่อมือถือของคุณผู้ชมครับอันดับแรกไปที่คำว่าการตั้งค่าครับแตะไปที่การตั้งค่าฮะแล้วมาดูชื่อในปัจจุบันของเราครับว่าเราใช้ชื่อโทรศัพท์มือถือของเราว่าอะไรโดยการคลิกไปที่คำว่า bluetooth ครับเมื่อแตะคำว่า bluetooth ฮะคุณผู้ชมจะเห็นครับว่าว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มีชื่อว่า iPhone ของเท็ดดี้ครับซึ่งหากว่าเราเอาโทรศัพท์ตรงนี้ไปวางไว้ตรงไหนหรือว่าอยู่กับตัวเราเขาก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยเท็ดดี้มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้แน่นอนเลยทำไงดีอะในกรณีที่เราเปิด bluetooth ไว้ให้คนค้นหาเจอใช่ไหมครับแต่หากว่าเรารู้สึกว่าต้องการความเป็น private ส่วนตัวมากกว่านี้ฮะไม่อยากให้ข้างห้องรู้ครับผมว่าฉันอยู่นี่แล้วนะคุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนชื่อโทรศัพท์มือถือตัวเองเป็นอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการครับโดยการกลับเข้ามาที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งฮะจากนั้นครับให้คุณผู้ชมมาเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งถึงคำว่าทั่วไปตรงนี้ครับแตะคำว่าทั่วไปตรงนี้เลยครับจากนั้นฮะเลือกคำว่าเกี่ยวกับครับผมแตะไปที่คำว่าเกี่ยวกับครับจะเจอนี่เลยฮะคำว่าชื่อที่เขียนว่า iPhone ของ Teddy ครับตรงนี้เราแตะเข้าไปเลยครับจากนั้นฮะเราลบชื่อเดิมไปเลยครับแล้วก็ใช้ชื่ออะไรดีละฮะใช้ชื่อว่า Trump แล้วกันนะฮะ Trump Homes Trump iPhone อะไรไปก็ได้ฮะคุณผู้ชมฮะ iPhone แบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับใช้ชื่ออะไรก็ได้เลยนะฮะภาษาไทยได้ไหมเราลองมาดูซิใส่ภาษาไทยได้ไหมเอาเปลี่ยนภาษาจ้าสวัสดีสวัสดีใส่ชื่อคำว่าสวัสดีจากนั้นคลิกคำว่าเสร็จครับผมแต่คำว่าเสร็จไปแล้วฮะตรงนี้ชื่อคุณผู้ชมฮะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยว่าสวัสดีครับหรือว่าจะใช้ชื่ออื่นก็ได้ทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆคุณผู้ชมเพื่อนข้างห้องเพื่อนข้างบ้านไม่ต้องรู้ว่าเฮ้ยนี่โทรศัพท์ของเท็ดดี้นะเว้ยไม่ต้องแล้วนะเว้ยของจิ๋มของแจ๋วของติ๊กของแต๋วตรงไหนไม่ต้องละจ้าเปลี่ยนชื่อไปเลยคุณผู้ชมฮะอยากใช้ชื่ออะไรใช้อันนั้นครับผมเรารักษาความเป็น private ของเราให้มากที่สุดด้วยการเปลี่ยนชื่อโทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณผู้ชมครับข้างห้องไม่ต้องรู้ว่าคุณผู้ชมกลับมาบ้านแล้วนะจ้าแบบนี้ฮะอยู่หงอยู่หออยู่คอนโดครับผมระวังไว้ดีที่สุดและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ